จั่ว
ไว้ฝากหาเนื้อหน่อยนะเดี๋ยวเนื้อไม่พอนะอยากไปตีด้วยโน่มันไม่ชวนกูกูอยู่ตั้งนานแล้วนะเนี่ย
สู้ๆกูไม่หาหรอกนะผักเนี่ยไม่ขาด
ไม่เห็นจะตีเลย
อยู่ไหนอ่ะ
กู ไปทำตัดนู่นตัดนี่
กูเป็นจอนชาวไร่
Nice.
ขึ้นมาแล้วมันมืดเราจะ
หาใยแมงมุมด่วนๆเลยใส่ดอกไม้อยู่เนี่ย
เด็ดอะเด็ด
แต่ว่าอยู่ใต้ดินเหรอ
ดอกไม้มันก็สมอง
แล้วก็ของขึ้น
เออว่ะ
เก็บ
<laughs> Yeah, boy.
ก็แบบ
ไปกูได้ใยแมงมุมแล้วเพื่อน อันเดียว
เออ ว้าวเย้วู้ฮู้
โอ้ตาย กูตาย
What the fuck?
สวย นี่กูต้องเสียสมองให้มึงอีกแล้วเลยเนี่ย
อ๋อแดกแดกมอนเตอร์ลาซานญ่าเฮ้ยกูกูกลายร่างเป็นกวางแล้ว มีตัวอะไรอยากให้กูฆ่าไหม
What the fuck was that?
โอ้โหเนื้อนกตายรัวๆเลยว่ะเพื่อนไปเลย กูไปไล่ฆ่าไอ้ตรงหมู่บ้านอันนั้นดีกว่า เฮ้ยชนต้นไม้ล้มเลยว่ะเพื่อน
ว่ามันคราฟที่ชุบชีวิตได้ไหม
อ๋อเหมือนตัวกูอ่ะ
ได้ดิ เนี่ยกูคราฟได้เนี่ย
ตัวกูเหมือนจะกินนะ
ไม่หมายถึงว่า อ้าวเหรอเดี๋ยวกูกลับบ้านไป
Later.
เฮ้ย ผิด
เอ้ยกลับบ้านก่อนเอ้ยเอ้ยจุดไฟจุดไฟจุดยังไงจุดไฟจุดยังไง เดี๋ยวแม่งมืดกูจะตาย
โน่มันก็ตายแล้วเหรอ
ใช่
ไม่ทำไงวะไม่ทำไงวะ
เป็นอะไรตายโน่
อ๋อเฉีย
โดนแมงมุมกระโดดใส่
ถึงบ้านพอดี
แมงมุมมันพูดยังมันพูดกับมึงว่าอะไรบ้าง
Wait a minute.
อืมพวกนี้อ่ะข้างถูก
แมงมุมมันพูดพูดพูดอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
ไม่คือแล้ว
เออ เหงา
ไม่คือแล้วมัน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 พูดเสร็จแล้วมันยังไงต่อ
Help me!
มันโดดใส่กูเลยเว้ย
อ่าพอมันโดดใส่มึงแล้วก็
ใจกูจะหมดแล้วว่ะเพื่อน
กูก็ได้เลี้ยงมันเว้ย เพราะว่ามันแบบว่ามันฝนตกอ่ะมันโดนอะไรมาวะ
เอ่อ อ๋อ
มันก็เลยนอนซมกูเลยเลี้ยงมัน
หมายถึงแมงมุม
เลี้ยงไปเลี้ยงมา
เออเออ
ครับ
เออ
พอมันโตเว้ยอะมันก็แว้งมากัด
Wait, what?
เออแมงมุมใช่ไหม
งูเนี่ย
ตัวใหญ่ไหมสรุปแล้วแมงมุมตัวที่มันโดดกัดมึงมันเป็นยังไง
ก็ใหญ่นะ ใหญ่เท่าหัว
<laughs>
พอใจยังไหนเฮีย ทุกกู
ครับของครับยังไง
ทำไงให้เลือดขึ้นอ่ะ
ครับของครับยังไงอะ
เออ
ด้านซ้ายบนด้านซ้ายบน
ครับของครับยังไง
To infinity
เอ๊ะเดี๋ยวนะมันต้องกีบเปล่าวะ
อ๋อด้านซ้ายเจอละ
and beyond!
อ๋อ
เดี๋ยวนะมึงชุบได้ไงเนี่ย
Surprise, motherfucker.
อู้หู
กระต่ายมันไม่ฆ่าเราใช่ไหม มันไม่มี damage กับเราใช่ไหม เฮ้ย
ไม่มีไม่มี
แมงมุมบินเต็มเลย
มันอาจจะกระโดดแล้วก็กระโดดถีบ
แมงมุมบินเต็มเลยคืออะไรวะ
เยี่ยม
ใช่เดี๋ยว
ค้างคาวค้างคาว
แมงมุมบินเต็ม
เฮียโคตรน่ากลัวเลยสัตว์นึกภาพแล้ว
Later.
มึงรู้ไหมว่าแมปโซนนี้ยังไม่เคยเปิดเลย
เนี่ยมาเปิดมีกบพร้อมตีกบด้วย
ไปขี้ สิ่งที่ต้องการ
เฮ้ยอย่ามาตี
เอ๊ะเดี๋ยวนะ ทำไม
อะ
อ๋อ
มันตีแล้วของดอก
กูก็งงว่าทำไมกบมีแมงใยแมงมุม มึงดองนี่เอง
กูมีอันเดียวก็ที่กูเราก็ได้นะแล้วกูไปตายนั่นไง
มึงอุบอิบอ่ะ อุ้ยตรงนี้มีน้ำแข็งด้วย
อันเดียวเดี๋ยว ถึงแล้วเนี่ย
เข้ามาเฮ้ยทำไมรังมันใหญ่จังอะ
ใครเจอช้าง <laughs> ใครเจอรอยช้างโอ๊ย
เฮ้ย come on man do it do it
จะโดด
ก็มาดิก็มาดิ ว้า
โอ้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 
ว้า No! ไม่อย่าโดดอย่า ขอโทษ อ้าวไม่ใช่
Oh, hell no!
Help Help อ่า โน่ รังเดียวก็อยู่เชื่อกูยัง
อยู่
เหี้ย
อยู่มาก
รังรังไม่มีอยู่ประมาณแปดตัวเก้าตัวเนี่ย
ไปไปไหน
วิ่งแล้วไม่อยู่แล้วมันเยอะไปอีตัวสีเหลืองเนี่ยมันมันหลบยาก
ตัวที่เป็นเชสเตอร์มันมันโดน ไอ้ค้างคาวกัดรัวๆเลยอะมันมันจะไม่ตายใช่ไหม
ไป
มันโดนกัดตั้งแต่เมื่อวานแล้วใช่กูกลับแล้วกูไม่อยู่แล้ว
โอ้ย
ล่มล่มล่มรังใหญ่ชิบหายรังสามชั้น ต้องมีบูมเมอแรงวะ ความรักฉันเป็นดังบูมเมอแรง โอ้ my god กูหนี
นะ ไป
แมงมุมมาเจอต่อ
ยิงแรง ยิงเดิน
Help
ไปเก็บ ไก่
มึงค่อยไปเก็บตอนอื่นก็ได้
ไหน ไม่
เดี๋ยวนะ เอาแทร็ปจับผึ้งได้ด้วยนี่หว่า กูรู้แล้ว
お前はもう死んでいる。